ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่อง สื่อสารอย่างไรให้เพื่อนร่วมงานเข้าใจมาฝากนะครับ การสื่อสาร <coughs> ในการทำงานนั้นเป็นสิ่งสำคัญหากคนทำงานไม่สามารถสื่อสารให้เกิดความเข้าใจได้ ความผิดพลาดในการทำงานก็จะเกิดขึ้นได้สูง ดังนั้นก่อนที่ความเสียหายนั้นจะเกิดขึ้น เราจึงต้องหาทางป้องกันด้วยการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด การสื่อสารในที่ทำงานมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะส่งผลถึงความสำเร็จในการทำงาน หากพนักงานสื่อสารไม่ตรงจุดประสงค์ หรือสามารถทำให้พนักงานอีกคนหนึ่งเข้าใจได้ การทำงานก็จะไม่ประสบความสำเร็จ หรืออาจทำให้เกิดความผิดพลาด กันได้ง่าย ๆ ก่อนที่จะทำการพูดคุยเราต้องเริ่มคิดก่อนว่า ทำอย่างไรจึงจะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจความหมาย ไม่ใช่พูดออกไปโดยไม่ได้จัดลำดับความคิดอะไรเลย หากต้องการให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารระหว่างเพื่อนร่วมงาน หรือการสื่อสารระหว่างลูกน้องกับเจ้านายก็ตาม เราต้องสื่อสารอย่างมีแบบแผน เรียบเรียงข้อความอย่าให้ สับสนวุ่นวาย ไม่เช่นนั้น ระหว่างแล้วแม้แต่ตัวเราเองก็ไม่อาจจะเข้าใจว่าแท้จริงแล้ว เราต้องการจะพูดอะไรออกไปกันแน่ เทคนิคการทำงานต่อไปนี้จะเป็นตัวช่วยของเราเมื่อต้องการสื่อสารกับบุคคลอื่น ให้มีประสิทธิภาพ และให้เข้าใจความต้องการของเราซึ่งมีอยู่ดังนี้ จุดมุ่งหมายของการสื่อสาร ก่อนที่จะ มีการพูดคุยทุกครั้ง เราต้อง ตั้งคำถามกับตัวเองว่ากำลังจะพูดเรื่องอะไร และมีจุดประสงค์อย่างไร แต่ที่เราต้องตั้งคำถามก่อนทุกครั้ง เพื่อให้เราไม่หลงประเด็นและสื่อสารด้วยข้อมูลที่ตรงกับความเป็นจริง การพูดขึ้นมาลอยๆ โดยไม่รู้ว่าจะพูดอะไรก่อนหลัง จะทำให้ผู้ฟังสับสนกับข้อมูลที่ เราได้สื่อสารออกไป การบอกให้รู้ถึงจุดหมายของการสื่อสารเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้การฟังเข้าใจ ในสิ่งที่เรากำลังพูดได้ง่ายขึ้น ฟังก่อนแล้วค่อยพูดก่อนที่เราจะเริ่มพูดอะไรก็ตาม เราต้องไม่ลืมที่จะฟังให้ ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนเสียก่อน ไม่อย่างนั้นเราอาจจะ ได้ชื่อว่าเป็นคนที่ต้องการพูดเพียงอย่างเดียว โดยที่ไม่ฟังว่า คนอื่นกำลังจะพูดอะไร การพูดโดยไม่รับฟังข้อมูลของคนอื่น จะทำให้เราไม่เข้าใจ และไม่สามารถตอบคำถามได้ หรือแม้แต่ไม่สามารถเสนอความคิดเห็นใดๆได้เพราะเราไม่รู้ว่า จะตอบ อะไร เนื่องจากเราไม่ได้ฟังใครเลย ดังนั้น หากต้องการให้คนอื่นเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังพูด เราต้องหยุดฟังสิ่งที่คนอื่นพูดก่อน เพื่อให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น สื่อสารกันให้มากขึ้น ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งของปัญหาหลาย ๆ อย่าง เกิดขึ้นจากการไม่พูดคุยกันหรือพูดคุยกันน้อยเกินไป เช่นเมื่อเราเจอปัญหาที่ขุ่นข้องหมองใจกับเพื่อนร่วมงานบางคน เราไม่ได้แก้ปัญหาแต่เลือกที่จะสถานการณ์เงียบหายไปเอง แต่นั่นกลับไม่ได้ช่วยอะไร จะเห็นได้ว่าหากเราต้องการให้คนอื่นเข้าใจเรา เข้าใจในสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราคิดเราต้องสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานให้มากขึ้น เป็นเรื่องยากที่จะให้คนอื่นเข้าใจเรา หรือเดาใจว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ การที่เราสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานมากขึ้น ไม่เพียงแต่จะทำให้เข้าใจเรามากขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้งานมีปัญหาน้อยลงด้วย เพราะเราได้พูดคุยกับเขาในทุกขั้นตอนจึงเข้าใจทุกอย่างเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ผมจบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ